จะดีไหมครับ ถ้าเราสามารถช่วยเหลือโลกจากมลพิษที่เกิดจากฝีมือมนุษย์อย่างพวกเราได้ เพียงแค่เราซื้อเมาส์สักตัวในราคาที่ไม่ถึง หนึ่งพัน บาท กับ Microsoft Ocean Plastic Mouse เมาส์ที่นำขยะรีไซเคิลจากท้องทะเลมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาใช้ในการผลิตเมาส์ตัวนี้นะครับ Microsoft Ocean Plastic Mouse เริ่มตั้งแต่แกะกล่องบรรจุภัณฑ์เลือกใช้วัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากไม้ที่สามารถรีไซเคิลได้ครับ และเส้นใยธรรมชาติจากอ้อย ซึ่งไม่มีการนำพลาสติกมาใช้ในแพ็กเกจของตัวเองครับ เรียกได้ว่านี่คือผลิตภัณฑ์เมาส์จาก Microsoft ที่รักโลกทั้งภายนอกยันถึงภายในครับ สำหรับเจ้า Microsoft Ocean Plastic Mouse ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาผลิตมาจากพลาสติกรีไซเคิลจากท้องทะเล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งตัวโครงเครื่อง ตัวเฟรม ตัวปุ่มกดทั้งหมดผลิตมาจากพลาสติกรีไซเคิลครับ และเฉดสีที่เขาเลือกใช้เนี่ยเป็นเฉดสีที่ทาง Microsoft เรียกว่าเปลือกหอยนะครับ แล้วก็มีการใช้สีตัดกันให้มันดูสวยงามขึ้นด้วยสีน้ำเงินแบบท้องทะเลนะครับ เรียกได้ว่ามันมีความสวยงามมาก แล้วก็ผิวสัมผัสทั้งหมดของตัวเมาส์อันนี้จะเป็นแบบผิวด้านสักๆนิดนึง ให้อารมณ์เหมือนกับว่าเรากำลังจับเม็ดทรายที่อยู่ในท้องทะเลเลยครับ อันนี้คือ feeling ที่เราจะได้จากเจ้าเมาส์ Microsoft Ocean Plastic Mouse ตัวนี้ซึ่งเจ้าตัวเมาส์อันนี้มันจะมีขนาดที่เรียกได้ว่าเล็กระดับหนึ่งก็เพียงพอที่เราสามารถนำไปใช้ทำงาน แล้วก็พกพาได้อย่างสะดวกคล่องตัวครับ ในด้านการใช้งานของเจ้า Microsoft Ocean Plastic Mouse ตัวนี้นะครับ รองรับการเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth สี่จุดศูนย์ สี่จุดสอง แล้วก็ ห้าจุดศูนย์ ครับ ระยะทางที่เราสามารถใช้งานระหว่างอุปกรณ์เมาส์ตัวนี้กับแล็ปท็อปของเราเนี่ยคือห่างไกลได้สูงสุดคือ สิบ เมตรนะครับ หากว่าเราใช้งานในพื้นที่โล่ง แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้งานในแบบพื้นที่ที่แบบมีสิ่งกีดขวางปิดกั้นอยู่เนี่ยสามารถใช้งานในระยะได้ที่ไม่เกิน ห้า เมตรเท่านั้นนะครับและแบตเตอรี่ที่ใช้งานกับเจ้า Microsoft Ocean Plastic Mouse ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ เอ เอ หนึ่ง ก้อนนะครับ แบตเตอรี่ เอ เอ เพียงแค่ หนึ่ง ก้อนเนี่ยสามารถใช้งานเมาส์ตัวนี้ได้ระยะเวลายาวนานถึง สิบสอง เดือน หรือก็คือ หนึ่ง ปีครับ ส่วนการเช็คแบตเตอรี่ของเจ้า Microsoft Ocean Plastic Mouse ตัวนี้จะรองรับการเช็คผ่าน Windows แปดจุดหนึ่ง Windows สิบ และก็ Windows สิบเอ็ด ครับ สามารถเช็คได้ผ่านทางหน้าตั้งค่าเข้าไปที่หน้า Bluetooth เราสามารถดูได้เลยครับว่าแบตเตอรี่ของเมาส์ตัวนี้เหลือที่เท่าไหร่นะครับ จากเท่าที่ผมลองใช้มาก็เดือนกว่าๆเนี่ยแบตเตอรี่ยังอยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยก็เรียกได้ว่าไม่ลดเลยครับอึดมากจริงๆครับ ส่วนการสั่งงานเปิดปิดแล้วก็เชื่อมต่อของ Microsoft Ocean Plastic Mouse ตัวนี้จะมีอยู่แค่เพียงปุ่มเดียวนะครับ ที่ด้านหลังของตัวเครื่อง กดหนึ่งครั้งจะเป็นการสั่งเปิดและก็ปิด กดค้าง สาม วินาทีจะเป็นการสั่งจับคู่ pairing กับอุปกรณ์อื่นๆนะครับและเซ็นเซอร์ของตัวเมาส์ที่ใช้ในการเคลื่อนที่เนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์แบบ Red Tracking นะครับ มาพร้อมกับความไวที่เราสามารถเคลื่อนไหวกับหน้าจอได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ดี พี ไอ นะครับ พันแปดร้อย ดี พี ไอ ผมว่ามันก็โอเคแหละสำหรับการนำมาใช้งานแล้วก็ใช้ในการพกพาไปไหนต่อไหนนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายของคลิปนี้เลยก็คือหากใครที่ซื้อ Microsoft Ocean Plastic Mouse ตัวนี้ไปใช้แล้ว และอยากให้มัน mix และ match กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย ทาง Microsoft เขาได้มีธีมสำหรับ Windows มาให้ครับ นั่นก็คือ Ocean Plastic Mouse ที่เราสามารถดาวน์โหลดติดตั้งใน Windows ของเราเพื่อใช้งานให้มันเหมาะสมกับเมาส์ของเราได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เท่านี้ หากใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิป ผมจะรีบไปตอบทันที ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ